สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้า ฟอร์ด แอสปาย นะครับ รถ เก๋ง 5 ประตู มินินะครับ เป็นรถเล็ก ปี 2538 นะครับ 2 ระบบนะครับ ใช้แก๊สและ LPG เอ้ยใช้ LPG นะครับ แล้วก็ระบบน้ำมันตอนนี้มีปัญหาใช้งานไม่ได้ ปั๊มติ๊กน่าจะพังนะครับ เหลือเก็บงาน ระบบน้ำมัน 2 คือ กระจกไฟฟ้านะครับ คู่หน้า ซึ่งเขาแปลงมาเป็น กระจกไฟฟ้า คู่หลังยังเป็นมือหมุน คู่หน้าใช้งานไม่ได้นะครับ สวิตช์น่าจะเสีย อันนี้ปล่อยให้ไปไล่งานเองนะครับ เก็บงานเอาเอง ระบบแอร์เย็นนะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ รถมีวาล์วห่าง เสียงดังนะครับ จากวิดีโอน่าจะพอได้ยินเสียงดังจิ๊กๆนะครับ ก็ขับปกตินะครับ อัตราเร่งดี สีสวยนะครับ รอบคัน โป่งล้อไม่มีผุนะครับ เนี่ยเป็นท่อเดิมนะครับ เอกสารชุดโอนเรามีครบนะครับ ด้านหน้าด้านหลังมีด้านซ้ายนะครับ มีแตกลายงา นี่นะครับ แตกลายงา แตกลายงาสีน่าจะโป๊มาหนานะครับ ตามอายุการใช้งาน ด้านในนะครับ เบาะโทนสีเขียว เบาะหนังโทนเขียวนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านบนนะครับ เพดานเป็นหนังนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าสวยดีนะครับ เบ้าแอร์อยู่ครบ พวงมาลัย เดิมนะครับของ Ford อ๋อช่วงหน้าปัดนะครับ หน้าปัดจะมี เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดู อันนี้ซีดีใช้ได้นะครับ แอร์เย็น ระบบแอร์เปิดอยู่นะครับ เกะลิ้นชักปิดไม่ได้นะครับ ก็ด้านข้าง นี่นะครับ สวยไม่มีโบ ดอกยางนะครับ พอใช้งานได้ขอบ10น่าจะขอบ13นะครับ ก็ ด้านหน้านะครับ สีอาจจะไม่เนียนนะครับ บางจุดอาจจะดูเหมือนมีเยิ้ม ซึ่งเป็นเจ้าของเก่าทำมานะครับ ภาษี 2566 เดือนสิงหานะครับ ความร้อนปกตินะครับ ความร้อนเกียร์ปกติ มีเสียงวาล์วห่างอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำมันตอนนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ สรุปราคาคันนี้นะครับ ตามสภาพ ขับกลับได้เลย วิ่ง LPG อย่างเดียวนะครับ ก็ 19,999 บาทนะครับ เอกสารชุดโอนลอยครบ นะครับมาดูภายใน เดี๋ยวทดลองขับนะครับระบบไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมากใช้งานได้นะครับซ้ายขวา ไฟหน้านะครับสูงต่ำใช้ได้ แล้วก็เกียร์นะครับมีเกียร์ดีนะครับเกียร์ปกตินะครับ แล้วก็เกียร์2ครับวิ่งได้ปกตินะครับ เกียร์ความร้อนขึ้นนะครับแล้วก็วัดรอบความเร็วนะครับขึ้นปกติ ช่วงล่างดีนะครับ ไม่หลวมไม่คลอน ก็สนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0871882272 นะครับ อันนี้ก็ถ้ามีซีเรียสนะครับเรื่อง ระบบน้ำมันนะครับอยู่ใกล้ปั๊มแก๊สก็ใช้สภาพนี้เลยนะครับ ถ้าจะใช้ระบบน้ำมันก็ไปให้ช่างเช็คเองนะครับระบบปั๊มติ๊กระบบน้ำมันนะครับแล้วก็มีวาล์วห่างนะจะทำให้เสียงน่ารำคาญหน่อย นี่ครับช่วงล่างดีครับ กันแดดกันฝนนะครับ สบายคันนี้ ภายในก็ดูแลง่ายนะครับซึ่งเป็นโทน นี่ครับเป็นโทนเขียว ตัดเทานะครับเป็นเบาะหนังหมดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เขาขับไม่มีดังนะครับเลี้ยวสุดซ้ายขวาไม่ดัง ด้านหน้าก็จะมีฟิล์มนะครับฟิล์มเก่านี่ครับ ดูจากภาพเลยครับ ฟิล์มเก่าน่าจะมีลอกล่อนไปแล้วนะครับฟิล์มไม่ค่อยสวย ก็รายงานตามจริงนะครับตามสภาพ ระบบแอร์ใช้งานได้เย็นฉ่ำครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับตามช่อง YouTube ของเรานะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่คันใหม่นะครับเข้ามาดีๆแล้วเราเก็บงานเสร็จ ให้พร้อมใช้นะครับขับกลับได้เลยส่วนท่านใดสนใจรถซากนะครับ รถซากไปทำอะไรนะครับก็ add Facebook มานะครับหนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ หนุ่มเป็นวรรคนะครับรถยกท่าตะเกียบนะครับไงก็กดเข้ามากดเพิ่มเพื่อนครับกดติดตามกันได้ครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับโอกาสหน้าเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ